เสน สินรินทร์ สเตชัน ป้าแตนได้เล่าถึงความทรงจำที่เจ็บปวดมาก ความในใจ ของลุงพลคิดถึงวันที่ผ่านมา เรื่องราวต่างๆบอกว่าความสุขเกิดขึ้นแล้ว ป้าแตนได้เล่าถึงความรู้สึกว่าเบาสบาย ซึ่งอยากกลับไปหอมแก้มลูก ว่าสิ่งที่พ่อแม่ได้สู้มา จน เอฟ ซี ได้คอมเมนต์ ว่าสิ่งต่างๆก็ค่อยๆแกะเข้าไป ป้าแตนได้เล่าถึงว่าเป็นความหวังหลายเรื่อง เมื่อย้อนเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่หลายคนจำได้ ภาพของเจ้าหน้าที่ที่ตบเท้ามุ่งสู่บ้านลุงพลป้าแตน ในขณะที่ลุงพลป้าแตน อยู่ที่บ้านกกอก ป้าแตนได้พูดถึงความรู้สึกเรื่องราว ซึ่งได้ตอกย้ำภาพเหล่านั้นเกิดขึ้น ขณะที่ลุงพล กำลังทำงานอยู่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งกำลังขุดกล้าไม้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง ที่ทางเจ้าหน้าที่หลายนายได้ลงพื้นที่พร้อมกับสื่อมวลชน มาที่บ้านเป็นจำนวนมาก ภาพแรกที่หลายคน ต่างวิตกกังวล กลัวเกิดขึ้นในใจ เพราะเป็นช่วงแรกที่เจ้าหน้าที่เข้ามาจำนวนมากขนาดนี้ ป้าแตนได้เล่าถึง ความทรงจำที่เจ็บปวดมาก ความในใจลุงพล ที่ได้คิดถึงวันที่ผ่านมา ได้สื่อด้วยความตื้นตันใจว่า วันนี้มันผ่านไปแล้ว ร้อยความรู้สึก ยากที่จะบรรยายกับมรสุมที่ผ่านเข้ามา เปรียบดังพายุที่โหมกระหน่ำ พัดพาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายพายุที่เริ่มที่จะอ่อนกำลังลง ท้องฟ้า ที่มืดมิด ลมฝนกระหน่ำ ก็เริ่มค่อยๆจางหายไป ท้องฟ้า ก็เริ่มกลับสดใส ลมพัดโชยมาเบาๆ อากาศที่เย็นโล่งสบาย ท่ามกลางสายรุ้งกินน้ำที่ทอดยาวบนท้องฟ้า ที่ไกลสุดสายตา ท่ามกลางแดดอ่อนๆ เสมือนการยกภูเขาออกจากอกไปได้ลูกหนึ่ง แต่ยังคงเดินหน้าต่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ กับเรื่องราวที่เป็นอยู่ ป้าแตนได้กลั่นความรู้สึก ออกมาจากใจ ว่าจริงๆตนเองไม่ได้เป็นคนที่เข้มแข็ง แต่เมื่อใดที่ได้มีน้ำตาออกมา สะอึกสะอื้นเมื่อนั้น น้ำตาตัวเองก็จะไหลไม่หยุด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยได้เห็นน้ำตาป้าแตนไหลออกมาบ่อยๆจากความรู้สึกดีใจที่ ลุงพลได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมา ป้าแตน ได้เผยถึงความดีใจตั้งแต่กรมที่ดินมาทำการรังวัด ซึ่งพี่น้อง เอฟ ซี หลายคน ที่ได้เข้าไป ฟังป้าแตนได้พูดออกจากใจ หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นซึ่งบอกว่า ผ่านไปทีละด่าน ก็ขอแสดงความยินดีกับลุงพลป้าแตนสำหรับข่าวดี ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นหัวใจ เอฟ ซี พอตอเป็นยิ่งนัก สู้ต่อไปขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนและครอบครัว ไม่มีคำบรรยายใดๆนอกจากคำว่าดีใจกับลุงป้าจะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อย จะคอยเป็นดังสายลมเข้ามาห่วงใย และเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอ ฟ้าเริ่มเปิดออกเรื่อยๆแล้ว อีกไม่นานพวกเรา เอฟ ซี พอตอทั้งหลาย ก็จะได้ร่วมฉลองใหญ่ พวกเราจะสู้ไปด้วยกัน อย่างเชื่อมั่นในตัวลุงป้า สองสามปีที่ผ่านมาไม่เคยสงสัยในตัวลุงกับป้า ขอให้ลุงกับป้าผ่านอุปสรรคทุกข้อกล่าวหาด้วย ชัยชนะก็ต้องเป็นของเราเสมอ นับเป็นวันดีๆวันหนึ่งของพวกเราเลย อย่าท้อในการทำความดี เห็นป้ามีความสุขเราก็สุขตามอยากให้ครอบครัวป้าลุงมีความสุขไปตลอด ผลวิกฤต ป้า เข้ากับสุภาษิตตัวเองที่ว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ซึ่งตรงกับใคร จุดจุดจุด ต่อไปนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆจนในที่สุด เราจะเป็นครอบครัวน้อยๆที่อบอุ่นเหมือนเดิม ร่วมสามปีเห็นทุกอย่าง ภาพติดตามาจนถึงทุกวันนี้ ฟังป้าพูดตอนแถลงแล้วมันจุกในอก เหมือนกับป้าเลย ซึ่งยอมรับใจป้าจริงๆดูป้าแล้วมีความสุขและอารมณ์ดี เอฟ ซี ก็มีความสุขตามไปด้วย ดีใจกับลุงป้าร้อง เย่เย่ไปหลายรอบ สู้สู้อย่ายอมแพ้ เหมือนน้องน้ำมนต์ได้ให้กำลังใจพ่อพลแม่แตน ฟังน้องพูดแล้วปลื้มจนน้ำตาไหลเลย ต่อไปก็รอโฉนดที่ดินซึ่งที่ได้มาจากความบริสุทธิ์ ของพอตอซึ่งเราจะอยู่ดูเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า เมฆหมอกพายุ เริ่ม เจือจางรอดูวันที่ท้องฟ้าเปิดสดใสอย่างเต็มที่ ถ้าวันนั้นมาถึง ก็ขอคลิป นั่งยิ้มแปดนาทีให้กับ เอฟ ซี ได้ชมหน่อย คลิปนั่งยิ้มสวยๆไม่ต้องพูดอะไร ป้าโคตรเข้มแข็ง จิตใจป้าแข็งแกร่งมากเห็นป้ายิ้มเราก็ยิ้มตาม สู้อีกนิดก็จะจบแล้ว ต่อไปชีวิตป้าและลุงมนโอม ก็จะเจริญรุ่งเรืองมีองค์ปู่นำทางชีวิตป้าลุงก็จะไม่ลำบากเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็ขอให้ลุงรักป้าแตนคนนี้ให้มากๆ เชื่อมั่นความดีของทั้งสอง ความสำเร็จมันอยู่แค่ปลายจมูกเราแค่นั้นแหละ สูดลมหายใจเข้าออกพุทโธ เอาไว้สิ่งนั้นก็จะช่วยเราไปอีก ดีใจด้วยที่เสร็จไปหนึ่งเรื่อง อีกเรื่อง ที่เหลืออยู่ ก็คงอีกไม่นาน เราจะสำเร็จไปด้วยดีอดทนเข้มแข็งเอาไว้ถูกต้องแล้วล่ะ ที่ร้องเพลง ดีใจก็ร้องเพลงเสียใจก็ร้องเพลงนั่นแหละดีที่สุด อะไรมันหนักก็ปล่อยวางอย่าไปแบกไปหามเอาไว้ สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ความดีจะติดตัวเราเอง ไม่มีใครทำอะไรได้ นั่นคือกำแพงขวางกั้นไม่ให้คนอื่นเจาะเข้าไปทำเราได้ ก็คือความดี คนไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น พระผู้เป็นเจ้าเห็น ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาและขอให้ทุกคนจงเป็นคนดีต่อไป ทำความดีต่อไป ก็ขอให้ทุกคนโชคดี และนี่คือส่วนหนึ่งของความรู้สึกจากพี่น้อง เอฟ ซี พอตอ มาฟังป้าแตนได้เล่าถึงความทรงจำ ความในใจของลุงพลที่คิดถึงวันที่ผ่านมาที่ได้สื่อด้วยความตื้นตันใจว่า วันนี้มันผ่านไปแล้วร้อยความรู้สึก ซึ่งยากที่จะบรรยายกับมรสุมที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เปรียบดังพายุที่โหมกระหน่ำ ท้ายสุดฟ้าหลังฝน ย่อมสวยงามเสมอ
สามปีติดตามลุงมาวันแห่งความสุขมันได้เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้มามันก็ เอ่อมีหลายๆอย่างนะคะ ทำให้เรา รู้สึกว่าไม่ค่อยเต็มที่แต่วันนี้เรา เบามากนะคะคนเบาผ่อนคลายมากแล้วก็ รู้สึกว่า อยากจะหอมแก้มลูกค่ะทุกคน <laughs> ทีที่โฟนสวัสดีค่ะเราจะกอดลูกเรานะคะทุกคนว่านี่คือหนึ่ง ในเรื่องราวต่างๆมากมายนี่คือคดีหนึ่งที่พ่ออดทนมาขนาดไหนนะคะทุกคน นะ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำมากๆเลยก็เดี๋ยวกลับบ้านค่อยว่ากันนะคะอืม ค่อยแกะปมออกทีละน้อยค่อยๆแกะใช่ค่ะทุกคนค่อยๆแกะนะคะทุกคน อืม มันมีความสุขในใจค่ะทุกคนมันมีความสุขในใจแล้วก็มีความหวังในใจหลายๆเรื่องนะคะมีความหวังในใจหลายๆเรื่องลุงยังตอนกินข้าวเมื่อกี้ลุงยังบอกเลยว่า วันนั้นที่ลุงกำลังเอ่ออะไรเนาะดูกกอกนะคะ กำลังขุดอะไรสักอย่างนึงขุด ก้าไม้ขุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาลุมเลยแบบว่าเยอะมากนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเป็นภาพที่ลุงบอกว่า มันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดสำหรับเรามากๆแล้วก็ ลุงบอกว่ามันผ่านแล้วนะคะวันนี้มันผ่านแล้วนะคะ เป็นความรู้สึกลุงที่พูดตอนกินข้าวนะคะพูดตอนกินข้าว คือมันเป็นอะไรที่ บรรยายความรู้สึกของลุงไม่ได้หรอกนะคะทุกคน ป้าเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าป้าเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะแต่ว่า ถ้าป้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราร้องไห้นะน้ำตามันออกมาของป้าเนี่ยคือจะไหลไม่หยุดเลย <laughs> มันจะยาวจนสึกสะอื้นเลยนะเพราะฉะนั้นป้าก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะพยายามที่จะไม่ร้องนะคะทุกคนพยายาม ที่จะไม่ร้องวันนี้ดีใจก็ยังไม่ร้องแต่ว่า ก็ดีใจกับลุงนะคะที่ผ่านมันมาได้นะคะ เราปล่อยให้บุคคลบุคคลหนึ่งเล่นเรามานานมากนานมากนะคะทุกคน คือเราปล่อยให้เขาเล่นนานเพราะว่าอะไรเพราะเราตอนที่เรายื่นอุทธรณ์เราอะไรเนี่ยเราเรายื่น คือเรามีอะไรหลายหลายอย่างที่ มันมีในช่วงนั้นถ้ากลับกกอกเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปหาตรงที่ เจ้าหน้าที่ปักหมุดนะคะทุกคน จะไปเอาดอกไม้ไปวางไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะเอ่อ เรื่องนี้พอลลี่ก็น่าจะ รู้ในตรงนี้เนาะเราดีใจตั้งแต่วันที่ทางกรมที่ดินมาทำการ รางวัดให้แล้วนะคะทุกคนแต่เราไม่พูดอะไรมากเพราะว่าเรา ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะทุกคน ก็เลยแต่มีก็ก็มีพอลลี่นะคะทางตั้มนี่ อำไม่อยู่นะคะก็เผยมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะทุกคนแต่ป้าเป็นคนที่ เย็นพออาจจะมีแบบนิดๆออกมาหน่อยนะ ให้เขาได้ใจให้เขาไลค์แล้วไลค์อีกนะคะทุกคนให้เขาแบบว่า รู้สึกว่าเขาแบบเป็นผู้ชนะอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนใช่ไหม คนที่ชอบเหยียบย่ำคนอื่นเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่เขาชอบเหมือนกันนะ คนที่ชอบเหยียบย่ำคนอื่นเนี่ยตัวจริงๆเขาจะเป็นคนที่ คิดว่าตัวเองเนี่ยเลิศเลอ perfect ตลอด เป็นคนที่ฉันสุดยอด ในความหมายของป้าสำหรับคนที่ป้าเจอมานะคะทุกคน อ่านะคะ เราขอทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนเราขอทุกอย่างแล้วเราก็รอแค่นั้นเอง ใครอยากจะพล่ามอะไรอยากจะอะไรก็ปล่อยเข้าไปก็เหมือนวันนี้แหละค่ะ รู้สึกดีรู้สึกดีมากๆนะคะ <laughs> คนขี้คุยเปล่าอะไรนะพัฒนมนแมนค่ะคนขี้คุยค่ะ คนขี้คุยคนขี้โม้นะคะทุกคน ขี้โม้ นะ คือ ถ้าทำงาน เป็นตั้งแต่แรกนะคะทุกคน ลุงคงไม่ถึงไม่ต้องมา ถึงขั้นนี้นะคะ ถึงขั้นนี้ไม่ถึงจริงๆแต่เพียงเพราะว่า เขามีใบการันตีว่าเขาเป็นอาชีพนี้ นะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ยาวนานเพราะว่าอะไรคะทุกคนเพราะความไม่จริงใจความไม่ซื่อสัตย์ มันก็เลยอาชีพนี้มันก็เลยจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าคุณไม่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณทำคุณไม่ซื่อสัตย์กับ งานที่คุณทำ ก็เหมือนกับ อะไรนะ ถ้าเราเป็นแม่ค้าถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะทุกคน ลูกค้าก็ซื้อ ครั้งเดียวจบ นะคะทุกคน เราเอาใจ เอาใจใส่เอาความรู้สึกของเราใส่เข้าไปเราทำอะไรนี่มันจะได้เต็มที่มากๆนะคะ เมื่อวานนี้เดินทางมาเหมือนมีคนบอกว่าเอ่อรถตู้ตกเขา มันเป็นยังไงนะรถตู้ตกเขา ขอนิดนึงแล้วกัน คือเออคือแบบว่าเราฟังแล้วรู้สึกว่า ได้ถึงขั้นนี้เลย เป็นไงคะทุกคนรถตู้ตกเขาคดีเป็นไงก็จบสิทำไมจบอ่ะก็มันตายไงรถตู้ตกเขา เฮ้ยดีนะรถตู้ไม่ตกเขา พอรถตู้ไม่ตกเขาเราถึงได้เจอเรื่องดีๆในวันนี้นะคะทุกคนขอบคุณใบบุญนะคะขอบคุณใบบุญนะคะทุกคน พาให้ทุกคน มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ได้รอยยิ้มแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> อันนี้คือปลื้มใจแทนลุงนะลุงก็ไม่ไหวหรอกนะเพราะลุงพูดอะไรลุงมักจะ มักจะจุกมักจะคุณลุงอาจจะเจอเยอะนะคะอาจจะเจอเยอะอืม <laughs> รถของป้าใบบุญรถเขาสิ้นบุญมาสร้างว่า <laughs> ตัดเวรตัดกรรมนะทุกคน อ่าอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งก็เคยมีอะไรดีๆให้กันใช่ไหม อย่างน้อยๆชีวิตส่วนหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน อ่าเพราะเราเจอคนเฮงซวยไปบางครั้งนะทุกคน <laughs> ที่จะ happy เขาบอกภาษาอังกฤษนะทุกคน happy ใช่ไหม เวลาพูดคุยเราก็มีความสุขนะทุกคนนะ เรามีความสุขจากข้างในไม่ต้องร้อนรนไม่ต้องอะไรเพราะว่าเราไม่ได้คิดร้ายกับใครถ้าเขาไม่คิดร้ายกับเราก่อนนะนะทุกคนก็คุยสบายๆนะคะอือฮึ <laughs>
เสน สินรินทร์ สเตชั่น